วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นข้าวถังไม้เจ้าดังที่ข้าวญี่ปุ่นกับเนื้อญี่ปุ่นเขาเด็ดมากๆนะคะ แล้วร้านเนี้ยคนญี่ปุ่นทานกันเยอะด้วย จริงๆร้านเนี้ยมีหลายสาขา แต่วันนี้เรามากินที่สาขาอ่อนนุชซึ่งสาขาเนี้ยเขาจะมีชุดอาหารกลางวันนะคะ ที่แบบเนื้อดีมากค่ะทุกคน มีให้เลือกหลายส่วนด้วยนะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Yakiniku Oniku To Gohan ค่ะ ตั้งอยู่ในอ่อนนุชพลาซ่านะคะ ข้างในนะคะจะมีที่จอดรถจอดรถเสร็จก็เดินออกมาข้างหน้าได้เลยค่ะ ร้านจะอยู่ฝั่งริมถนน อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ซึ่งร้านเขาจะมีโซนห้องส่วนตัวด้วย และจุดที่แพรชอบร้านนี้อีกอย่างนะคะ ก็คือเรื่องความใส่ใจค่ะ ทั้งเมนูแล้วก็ป้ายอธิบายต่างๆนะคะ แม้แต่ซอส โดยซอสเขานะคะจะมีทั้งหมด 5 ตัวยังไม่รวมเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็มีเกลือพริกไทยให้ด้วย ส่วนน้ำแพรแนะนำอามาโอสตรอเบอรี่โซดาค่ะ หอมมากแก้วละ70 แล้วสาขาเนี่ยเขาจะมีเมนู lunch set นะคะ มีให้เลือก 3 เซตค่ะ ชุดแรกแพรสั่งเป็นชุดวากิวเลือกเนื้อได้ 520 บาท โดยวันนี้นะคะแพรเลือกเป็นวากิวคารูบินะคะ ส่วนเนี้ยจะมีความแบบมันแทรกนุ่มทานง่ายค่ะ เวลาทานนะคะ ก็เอาเนื้อไปย่างบนเตาถ่านได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาโปะบนข้าวญี่ปุ่น จากนั้นนะคะเอาวาซาบิในจานเนื้อนะคะ มาผสมกับซอสโชยุกินคู่กับข้าวกับเนื้อได้เลยค่ะ รสชาติเค็มๆหวานๆข้าวนุ่มๆ และในชุดยังมีกิมจิแตงกวากิมจิผักกาดขาวสลัดถั่วลันเตาซุปเนื้อแล้วก็ชาเขียว refill ให้ด้วยนะคะ เมนูต่อมานะคะเป็น lunch set ชุดสเต็กเนื้อสันในวากิวค่ะชุดละ 880 บาท ตัวนี้สเต็กเนื้อชิ้นหนานะคะ ย่างข้างละ1นาทีครึ่งค่ะ แล้วกลับด้าน เสร็จแล้วนะคะ เอามากินคู่กับข้าวโรยเกลือพริกไทย แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะทุกคน ตอนกัดเข้าไปนะคะ ไม่ต้องออกแรงดึงแรงทึงเลยนะคะทุกคนมันนุ่มมากแล้วข้าวก็คือนิ่มส่งเสริมกันสุดๆ เมนูต่อมานะคะ เป็นเมนูข้าวตัวเด็ดของเขาค่ะนำเข้าจากฟุกุโอกะนะคะ มีทั้งหมด 3 ขนาด ซึ่งวันนี้เราสั่งเป็นไซส์ใหญ่นะคะ1กิโล400 บาท ตัวข้าวเขาจะใส่มาในถังไม้นะคะ มาแบบร้อนๆ ส่วนตัวต่อมาแพรสั่งเป็นเซตลิ้นวัวรวมค่ะ มีเฉพาะสาขานี้เหมือนกันชุดละ 860 บาท ซึ่งในชุดนะคะจะมีลิ้นวัวยัดไส้ต้นหอมซอย ลิ้นวัวพันต้นหอม แล้วก็ลิ้นวัวที่เป็นส่วนบนนะคะ จะออกสไลด์หนามากกว่า เวลากินนะคะ เราก็เอามาย่างให้พอสุก เสร็จแล้วบีบเลมอนลงไปแล้วก็อ้ำได้เลยค่ะทุกคน ลิ้นกรึบมาก ต่อมานะคะจะเป็นการย่างลิ้นสไลด์ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนบนแบบแล่หนานะคะ ส่วนอีกชุดหนึ่งอะแพรสั่งเป็นลิ้นส่วนปลายค่ะ จัดมาเป็นเซตดอกกุหลาบชุดละ 280 บาท จะสไลด์บางกว่า ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยพอกินเทียบกันนะคะ ตัวที่เป็นส่วนบนในเซตลิ้นรวมอะมันจะมีความเด้งความนุ่มค่ะ แพรเอามากินคู่กับซอสมิโซะนะคะ รสชาติแบบเค็มหวาน แต่ว่าส่วนปลายมันจะมีความกรึบความหนึบมากกว่าค่ะ สัมผัสต่างกัน ส่วนจานนี้นะคะ เป็นพีระมิดเนื้อวากิวสันในค่ะ 780 บาท เขาจะหั่นมาเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ โดยเราก็เอามาย่างพลิกกลับไปมานะคะ จนออกสีน้ำตาลค่ะ แล้ววันนี้แพรจัดเป็นชุดผักกาดหอมกับมิโซะเผ็ดมากินคู่กันด้วยนะคะ อันนี้ชุดละ 100 เสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อเต่าลงไป แล้วก็ห่อผักกินแบบนี้เลยค่ะ จานต่อมานะคะ เป็นเนื้อคาสุสะวากิวนะคะ เป็นส่วนสันสะโพกค่ะ แล่มาชิ้นใหญ่มากค่ะทุกคน ตัวนี้จะเสิร์ฟมาคู่กับไข่แดงนะคะ ตอนย่างนะคะ ชิ้นจะเบิ่มเทิมแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เอาไข่แดงนะคะ ตักโปะข้างบน ตีให้ไข่แตกนิดนึงค่ะ แล้วก็กินคู่กับเนื้อกับข้าว เนื้อนุ่มมากทุกคน มันแทรกนิดๆ ต่อมานะคะ ไม่ใช่ไอติมนะคะ แต่เป็นมิโซะยุเกะค่ะ 360 บาท ตัวนี้ข้างในเขาจะมีไข่แดงซ่อนอยู่ในโคนวาฟเฟิลด้วยนะคะ ตอนกินนะคะจะมีความหวานเค็มนัวเนื้อไม่คาวนะคะ แต่ถ้าใครชอบเนื้อที่มีความกรึบด้วยนะคะ แพรแนะนำให้สั่งเป็นเนื้อส่วนน่องลายขาหน้ามาค่ะ 240 บาท ตัวนี้มันจะมีความกรุบๆกินคู่กับซอสโชยุก็คือเข้ากันค่ะทุกคน หอมต้นหอม ชามนี้นะคะเป็นราเมงซุปเอ็นเนื้อนะคะ ชามละ 220 บาท ตัวนี้ซุปเนื้อก็คือ the best มาก กลมกล่อมหอมเนื้อ เนื้อก็คือนุ่มใส่เส้นมาเยอะดี และนอกจากวัวนะคะ เมนูหมูคุโรบุตะกับเมนูไก่ก็มีนะคะ จานนี้เป็นอิตาเลียนคาชิวะ 150 บาท จะเป็นเนื้อส่วนน่องไก่นะคะ เสิร์ฟมาคู่กับมะเขือเทศ เวลาย่างนะคะ ต้องย่างค่ะเนื้อไก่แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะเขือเทศที่ย่างไปผสมกับตัวน้ำซอสค่ะ ลอกเปลือกออกแล้วก็ขยี้ให้เนื้อผสมกันแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอาเนื้อไก่ไปจุ่ม ซึ่งตัวเนี้ยซอสเขาจะมีความแบบสดชื่นหอมมะเขือเทศค่ะ แล้วตัวข้าวในถังไม้นะคะ ถ้ากินเหลือสามารถให้พนักงานปั้นโอนิกิริกลับบ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นเรามาต่อของหวานกันต่อ ตัวแรกเป็นไทยากิชิราทามะครีมอันมิสึค่ะ 190 บาท เวลากินนะคะ เราจะเอาขนมปลาไทยากิไปปิ้งให้กรอบนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เอามากินคู่ไอศครีมแพรเลือกเป็นรสมัทฉะคือมันเข้ากันมากๆทุกคน อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นน้ำแข็งใสคาวพิษเบอร์รี่นะคะ 180 บาท ตัวนี้เขาเอาคาวพิษมาทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะทุกคน เปรี้ยวอมหวาน ลองไปทานกันดูนะคะ